เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงลุงนะ
ศาลตายายส่วนมากมันจะเป็นศาลใหญ่
ผมขออัดเสียงไปให้
ศาลใหญ่คุณผมถามไหม
ขอขออัดเสียงไปให้เป็นความรู้คนด้วยได้ไหมครับ นะเรื่องตั้งศาล
อ่า
อ่ะการทำศาลตาตายายศาลเจ้าที่ อ่าตายายอยู่ข้างใน
ศาลตายายเนี่ย
อ่าตอนนี้คนรับใช้ตั้งตรงไหนครับ
มาก ไม่ใช่ส่วนมากศาล ศาลตายายเนี่ย ศาลตายายเนี่ยส่วนมากจะเป็นศาลใหญ่ ศาลใหญ่มัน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 ก็จะมีพื้นที่เยอะ
ครับผม อ่า
มีพื้นที่เยอะ
ครับ
แต่ตรงกลางเนี่ย เขาก็จะทำเขาจะทำมีโต๊ะเหมือนเหมือนทำสูงขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า
ประมาณกี่เซนไม่รู้เขาจะทำประมาณคือก็เหมือนพระประธานเนี่ย
ครับครับ
ทำฐานพระประธานอยู่ใช่ไหมป่านะพอเรามีฐานตายายเสร็จแล้วเราก็เอาตายายเนี่ยนั่งอยู่บนฐานตรงกลาง
ครับ อืม
เสร็จแล้วคนรับใช้มันก็นั่งต่ำกว่าไง
อ๋อก็คือยก
เหมือนเหมือนเราอ่ะเอาคนใช้เนี่ยไปตากแดดตากฝนเนี่ยมันหนาวไหมผมถามก่อน
เข้าใจ
มันหนาวไหม
อืมเข้าใจครับ
เวลาฝนตกลงไปเนี่ย ทำไมทำไมต้องไปรับใช้ทั้งทีต้องมาตากแดดตากฝนเนี่ยเป็นเป็น
อืม
เป็นพี่โชคอะไหวไหมนั่งตากแดด
เข้าใจ แต่แต่บอกลุงนะนิดนึงผมตีความเขาคนอื่นน่ะที่ให้อยู่ข้างนอกอ่ะนอกระเบียงนอกหลังคาชายคาน่ะตรงตรงตรงนอกห้องอ่ะ
ไหวไหม
เขาให้เหตุผลนี้ที่ผมไปดูคลิปที่ดูอะไรนะเขาบอกว่าตายายจะเป็นส่วนตัวอยู่ในห้องคนรับใช้ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเออนี่เขาคิดอย่างนี้ครับ
มันไม่ใช่ห้องนอน
เออเนอะใช่เนอะ เป็นเหมือนห้อง
ห้องนอน
ห้องอะไรอะ ห้องส่วนส่วนกลางใช่ไหม ห้องทำงานห้องที่อยู่
เอางี้ เอางี้
ครับ
เอางี้เหมือนเจ้าเหมือนคุณหญิงคุณนายอ่ะ
อ่า
เขาจะมีคนรับใช้นั่ง ล่างๆเนี่ย มันก็
อืม
มันก็เหมือนกัน
อืม
เฮ้ไม่ไม่อันนั้นไปนั่งข้างนอกมันใช่ยาม อันนั้นมันยาม
อืม ครับผม
ยามยามมีป้อมยามไหม
อืม
เอางี้อ่ะยามมีป้อมยามยามมีป้อมยามอยู่ไงเดินตากแดดตากฝนยังไง
ครับผม แล้วถามลุงนะหน่อยเพื่อให้คนรู้จักลุงนะมากขึ้นเดี๋ยวคนฟังเนี่ยผมไปเผยแพร่ให้ให้เป็นความรู้เขาว่าเอ้ยลุงนะใครอ่ะแล้วจะเชื่อถือได้ไงลุงนะตั้งศาลมาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่แล้วครับผมกี่ปีแล้วครับ
โอ้โห ตั้งศาลมาตั้งแต่ผมเรียนมาอายุยี่สิบ ตอนนี้ห้าหกสิบโอ้ยศาลแล้ว
โอ้ เป็นเป็นเป็นหลายร้อยศาลไหม
โอ้ โอ้โหผมมากกว่านั้นหนู
มากกว่านั้นนะ
ทั้งตั้งทั้งถอนมากกว่านั้นเยอะ
อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คนรู้จักด้วย
เยอะจนไม่หวั่นไม่ไหวคือถอนเนี่ย
ครับ
เอานะสามารถถอนเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องต้องเรียกเงินก่อนเพราะถอนนี่เขาน่ากลัว คำว่าถอนศาลเนี่ยต้องมีหลักหมื่นขึ้นไปหรือมีหลายๆพันขึ้นไปแต่ผมไม่มี
อืม
ผมขอให้แค่เจ้าของบ้านเตรียมข้าวปลาอาหารให้ผมเท่านั้นผมถอนปุ๊บย้ายจะให้ผมเท่าไหร่ผมไม่ว่าจะใส่ซองผมยี่สิบบาทแต่ที่ผมไม่เคยว่านะเพราะสอนถอนศาลก็ไม่เคยเรียกแต่เวลาผมตั้งศาลเนี่ยต้องให้ข้าวครูผมบ้าง
อืม อืม อ่าฮะ
นะ
ครับ อ่ะตอนนี้แนะนำตัวได้เลยบอกเบอร์โทรได้เลยผมไปลง YouTube แอปแดงเนี่ยเขาบอกได้ ลุงลุงนะแนะนำตัวเลย
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
แนะนำตัวยังไงอาจารย์นะเหรอ
ลุง อ่าลุงนะชื่ออะไรเบอร์โทรทำอาชีพอะไรอ่ะแนะนำเลยแนะนำ
อ๋อ อาจารย์นะหมอดูดวงสัมผัสที่หกดวงตาที่สาม
ครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าสามเก้าเก้าหนึ่ง
อืม ก็สำหรับผมก็รู้จักลุงนะประมาณสัก จะรวมรวมสองเดือนได้ยัง ได้เนาะ เดือนเดือนครึ่งสองเดือนก็เก่งนะแม่นแม่นแม่นเยอะนะแม่นเยอะหลายคนที่มารู้จักและได้ไปให้ลุงนะสัมผัสที่หกดู
ได้อยู่นะ
ก็บอกโอ้แม่นนะรู้หลายเรื่องได้ไงคือลุงนะก็ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลยอายุสิบกว่าขวบก็ไปอยู่กับหลวงพ่อเก้าปีไปฝึกวิชา แบบวิใช้คำว่าวิชาอาคม
ไม่ได้ฝึกวิชาตามเป็นเด็กวัด
อ๋อเป็นเด็กวัดตามไป
เป็นเด็กเป็นเด็กขยม
เป็นขยมอ่า
เขาเรียกเด็กขยมเด็กวัดอะเด็กวัดเด็กขยมเป็นโยม
ครับผม แต่แต่ก็ได้รับความรู้จากหลวงพ่อด้วยใช่ไหมครับ
เป็นกโยมเดินเดินตามติดพระ
อืม
ใช่ใช่ท่านก็คอยสอนเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ
อืมแต่แต่ที่พวกผมได้สัมผัสจากลุงนะไม่เล็กน้อยนะเก่งนะครับผมยอมรับ นะ แล้วแล้วลุงนะ
จริงๆจริงๆจริงๆ
ฮะ
จริงๆพี่โชคฟังนะ คำว่าพาหุงสหัสเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เราท่องพาหุงสหัสเนี่ยจนจบนะ
ครับ
แต่ละบทเนี่ยมันป้องกันได้ขับผีปีศาจได้นะ
อืม
โอ้แต่แรกผมไม่รู้นะอาจารย์ให้ผมท่องเนี่ยพาหุงเนี่ย พาหุงเนี่ยให้ให้มันจบทุกทุกข้อนะ
อืม
แล้วท่านเรารู้ว่าอันนี้แก้ไขแบบไหน อันนี้อันนี้ถอนของแบบไหนอันนี้แก้ไขดวงวิญญาณแบบไหนบทนี้แก้ไขเออมันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม อืม อืมครับผม แล้ว
เออสามารถปลุกเสกได้ด้วยนะปลุกเสกอ่ะ
อืม
เออ
แล้วลุงนะปราบผีด้วยไหมนอกจากตั้งศาลถอนศาลแล้วดูดวงสัมผัสที่หก ใช้อภิญญาแล้ว
ก็บทพระหงส์นี่ไง บทพระหงส์เนี่ยมันมีบทหนึ่งสามารถปราบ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 ดวงวิญญาณได้
อืม
เขาเรียกยันอะไรไม่รู้ผมต้องไปไล่ดู
ครับ
บทพระหงส์ทั้งหมดเนี่ยมันใช่อิติปิโสนะบทพระหงส์เนี่ยสามารถปราบ ปราบได้ถอนได้ป้องกันได้ทุกอย่างหมดเลยนะปลุกเสกได้ด้วยนะ
อืม
เออจริงๆตอนแรกผมไม่รู้นะทำไม
ครับ
เอาเลยนะ
อืม แล้ว ฮัลโหลได้ยินไหม
ก็มานั่งนะถ้าเกิดเราเจอนี่เราเอานี่มาให้ถอน ครับ
แล้วลุงนะอ่าที่เมื่อวานคุยกันเวลาตั้งศาลตั้งอะไรจะมีพิธีอะไรเติมน้ำ
ประมาณ
อะไรนั่นน่ะเออที่ทำไม่เหมือน เจ้าพิธีคนอื่นนั่นคืออะไรครับทำอะไรยังไงครับบอกได้ไหมตรงนี้
เขาเรียกต่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาเรียกวัดมือก่อนวัดมือ วัดมือซ้ายมือขวาก่อน
อืม
เอาการทูบวัด วัดตั้งแต่ข้อมือสู่ปลายนิ้วกลางสองข้างมัดให้เทียบกัน
ครับ
ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันต้องทำวิธีสื่อภาษาแบบทางเหนือ
อืม อ๋อ
แล้วมือมันจะเท่ากัน
ครับ
พอมือมันเท่ากันแล้ว ตอนตั้งศาลก็ให้เจ้าของบ้านมาตวงน้ำเลยอายุ
อือฮึ
สมมุติเจ้าของบ้านมีเจ็ดแปดคนก็มารวมกันคนละถังคนละถังตวงคนเลยอายุเหมือนกันหมดนะ
ครับ
คนไหนอายุเท่าไหร่ก็ตวงเกินเกินคนนั้นแล้วก็มาวางวางไว้ เสร็จแล้วก็ทำพิธี
อืม
ปลุกเสกเชิญตายายพระไสยมงคลเสร็จแล้วก็ อ่านองค์การ เชิญเทวดา
อืม
เสร็จแล้วก็ให้เจ้าของบ้านพวกนั้นตวงน้ำกับน้ำจะเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย
ครับผม อืม อ่ะก็อันนี้ถ้าคนมองว่าเอ้ยงมงายยุคนี้แล้วโอ้ผ่านมาแล้วต้องไปไหว้เจ้าที่ต้องมีทำไม
มาลองได้
อ่าเรื่องศาลเจ้าที่ตายายสำหรับสำหรับความคิดเห็นลุงนะคิดว่า
มามาลองได้
มีกับไม่มีอะไรดีกว่ากันครับ
มา มีได้มีดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเป็นที่ยึดเหนี่ยว
อืม
เพราะเราอย่าลืมนะ ทุกวันเนี้ยเราปลูกบ้านบนอะไรบนแม่ธรณีเจ้าที่ครับ
ครับ
ไม่ใช่ปลูกกลางน้ำกลางน้ำก็มีแม่น้ำคงคาไงแพไง
ครับ ครับ
แล้วเราจะไม่จะถือแม่ธรณีกับเจ้าที่ได้ยังไงล่ะเพราะเราอาศัยปลูกบ้านท่านอยู่
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดไม่มีแม่ธรณีเจ้าที่ล่ะเราจะอยู่ไหนต้นไม้เหรอต้นไม้ก็ยังยืนบนแม่ธรณีเจ้าที่เหมือนกัน เห็นไหม
อืมครับ
เออถ้าคุณไปอยู่ในกลางน้ำก็คุณต้องใส่แม่พน้ำคงคาเหมือนกันถ้าคุณไม่มีแม่น้ำคงคา
สำหรับ อืม
น้ำมันหายไปมันก็เป็นดินแม่ธรณีของเจ้าที่เหมือนกันเห็นปะ
อืม
มันหนีไปไหนอ่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้ถ้าคนไม่เคยไม่เคยเจอวิญญาณดวงวิญญาณไม่เคยเจอพวก
เอ อ
เขาเรียกว่าอะไรอีกมิติอีกภพภูมิหนึ่งก็จะเชื่อยากแต่ถ้าคนเคยมีสัมผัสรับรู้เคยเจอจะเข้าใจ
ไม่ใช่เอางี้ ไม่เชื่อคนที่ไม่คนที่ไม่เจอน่ะลองไปสถานที่เขาบอกว่าเนี่ยคอยลองให้คุณไปคนเดียว
อืม
ไอ้เรื่องเห็นเป็นตนเป็นตนไม่มีแน่นอนลำเจนแต่คุณมีความรู้สึก อะไรบางสิ่งบางอย่างกระทบร่างกายคุณแน่ๆเอาแค่นี้พอ
อืม
แค่นี้พอ เดินไปคนเดียวเลย หรือไปหลายๆคนแต่ว่าคุณเดินเข้าไปสถานที่นั้นคนเดียวพอ
อืม
คนข้างหลังรอข้างนอกเลยคุณเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวคุณจะมีความรู้สึกเลย
ครับ
นี่ไงเอาแค่นี้พอ และร้อยคนเนี่ย จะต้องมีคนโดนอำเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปโดนอำทุกคน
อืม อืม
ถ้าไปถ้าไปสถานที่มันหลับจอโดนอำทุกคนอยู่อยู่ในบ้านยังโดนอำเลยบางคนเนี่ย
อืม
นอนนอนยังโดนอำเลย
อืม
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงประสบการณ์พวกนี้มันมีมันมี
อือฮึ
ไม่เชื่อไม่เชื่อคุณไปวิธีอะไรก็ได้ที่เขาบวงสรวงใหญ่ๆยังไงไงคำว่าสักเคนะคุณต้องมีความรู้สึกสะท้อนมาหา สภาพจิตคุณหรือมีอะไร มีอะไรมาแทงคุณก็แล้วกันน่ะ
อืม
ครับ
ครับ อ่าการโดนอำในความหมายของลุงนะถ้าภาคกลางก็เหมือนสัมผัสวิญญาณใช่ไหม
มันเขาเรียกมันเป็นมันมันมันในช่องของขี่ ขี่ขึ้นอ่ะมันขึ้นมันขึ้นวออ่ะขึ้นวอสมัยก่อนป่ะ
ครับ
ที่เขาใช้ขึ้นวอกัน
อืม
พอพอขึ้นอันนั้นมันมันมันมาเจอขึ้นเราพอดีมันก็มาหยุดตรงนี้ไง
ครับ
อ่า
อืมอืม
มันมันขึ้นมันขึ้น
ครับผม
เหมือนขึ้นเราส่งส่งส่งไปอ่ะเหมือน ครับ
อ่ะสรุปลุงนะสรุปเรื่องการตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ตายายอ่ะสรุปให้คนฟังหน่อย
การตั้งศาลเจ้าที่แม่พีตายายพระชัยมงคลเนี่ย โบราณโบราณเขาทำตั้งนาน นะ
ครับ
แม้แต่ขุนโจร ก่อนจะปล้นก็ตั้งตั้ง ศาลเนี่ยบวงสรวง แม้แต่ขุนศึกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ท่านจะออกท่านก็มีการบวงสรวงประเพณีเห็นไหม บวงสรวงเสร็จแล้วออกไปรบเห็นไหมเหมือนพระนเรศเหมือนกันท่านก็ตั้งเวทีบวงสรวงแล้วก็ไปรบเห็นไหม
ครับ อือฮึครับ
แม้แต่พระมหากษัตริย์ท่านก็ตั้งต้องตั้งเวทีบวงสรวงเลิกนู้นเลิกนี้เห็นหรือเปล่า
ครับ
แม้แต่คนโบราณโบราณบุตรไหนออกมา ก็ต้องหาโหราเอามาตั้งชื่อให้แล้วก็แล้วก็เขียนเขียนว่าคนนี้เกิดมามีอะไรบ้างต่อไปข้างหน้าเป็นอะไรแม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันท่านคลอดมาปุ๊บ พระอะไร พ่อของเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็ต้องเชิญโหรมา
ครับ
ทำนาย ทำนายอะไรทำนายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เท่าไหร่เท่าไหร่เดินกี่ก้าวกี่ก้าวนี่ไง มาตั้งนมนานแล้ว
อืม
เข้าใจยัง
ครับผม
แต่ผมพูดไม่เก่งเพราะผม เออพอผมไม่ได้เรียนนะมาสอนธรรมะแบบนี้ไง
ครับ
ถ้าคนพูดเก่งเขาเขาเขาจะสอนเป๊ะๆเลยแต่ผมแค่เอามาประดิษฐ์ประต่อกันแบบนี้เอง
อืม
ถามว่าโหราโหราศาสตร์มีตั้งแต่โน้นมาแล้วถามว่าอินเดียมีไหมอินเดียมี
ครับ
อ่าอินเดียมีแน่นอน ถามว่าอิสลามมีไหมอิสลามมีนะอิสลามเขาเรียกว่าโก เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะโก อะไรนะ เขาเรียก อะไรโกโก้เนี่ย
อืม
อิสลามเขาก็มีนะเขาก็มีของของเขาเออเขาก็โกะจีโกะวังนี่แหละ
ครับ
โต๊ะจีโต๊ะวังเออ เออเห็นไหมอิสลามก็มี
อืมคนจีนคนจีนก็มีตีจูเอียะ
เห็นไหม ทางอีสานเขาก็มี
คนจีนก็มีศาลเจ้าตีจูเอียะ
คน คนจีนเนี่ยสุดยอดเลยของของ คนจีนเนี่ยเขาจะนับถือพวกนี้มาก
อืม
เขาละคนจีนเนี่ยเขาก็จะเชื่อเรื่องเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องดวงเรื่องการเป็นไงเรื่องผูกดวง
ครับ
แม้แต่มหากษัตริย์ก็ต้องมี แม้แต่เอาสนมเข้ามายังวัดเลยว่าเท้าเท่านี้คนที่ต้องเป็นฮองเฮาคนที่เกิดมาต้องเป็นเขาถึงไล่
อืม
ไล่อย่างนี้กันหมดเลยนะถามว่าลาวมีลาวมีนะ
อืม ครับ
แต่ลาวเขาไม่ให้เปิดเผย
อืม
<laughs> มีหมดค่ะมีแต่ตั้งโบราณนะ ของเราของเรามันอยู่ยุคปลายหรืออยากยุคปลายไหม
ครับผม
ยุคปลายยุคปลายคือครูบาอาจารย์ท่านพอมรณะไปเยอะมากๆเลยและน้อยคนที่ครูบาอาจารย์จะจะให้วิชาใครคนหนึ่งเนี่ย แทบจะไม่มีให้เลยเพราะอะไรครูบาอาจารย์ให้ไปแล้วกลัวบุคคลที่ได้ไปเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเขา นะมันมีให้เห็นนะขนาดไม่ได้ร่ำเรียนที่ตานะ ยังยังมีร่างทรงเลยยังมีหมอไสยศาสตร์หมอทำเสน่ห์หมอนี่ยังเยอะแยะหมดเลยในประเทศไทย
อืม
แต่ว่าขลังหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไง
อืม
แต่ขลังก็มีนะอาจารย์ป่องเขาก็ขลังนะสักยันต์เนี่ย วันไม่เข้าเลยนะอันเนี้ยแสดงว่ามีครูบาอาจารย์ที่มีว่านดี อ่านะ มีอาจารย์หนูอาจารย์หนูสักยันต์ก็สักนะฟันเข้าไปนะไม่เป็นไรหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะสักปุ๊บร้องปั๊บเลย
อืม
ไม่เข้า
ครับ
นี่เรื่องจริงนะเออเนี่ย งั้นก็จะมีเขาจะนับถือกันเป็นหมื่นเป็นแสนกันไหม
อืม
เขารักพระอภิญญามีขนาดแค่หลวงพ่อทวดนะแขวนติดตัวไปเนี่ยขับรถไปเนี่ย รับรองอุบัติเหตุมา ผิวไม่เป็นอะไรเขาเรียกทหารผีทหารผีอะไรก็มีด้วยจ่าจงคงอีเห็นไหมสมัยก่อนใส่เสื้อยันไปรบ
อืม
แคล้วคลาดหมด เห็นไหม
อืม
มันมีมันมีอยู่แล้วของโบราณโบราณแต่ว่า สมัยเนี้ย มีใครถือได้บ้างมันหายากกว่าสมัยก่อนเยอะแยะไปหมดเลยมั้ยงั้นหลวงพ่อเกจิอาจารย์ท่านจะดังเนี่ยแล้วหลวงปู่โตพรหมรังสี
ครับ ครับ
ทำไมสมเด็จท่านถึงมีราคาเพราะมันสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะใครมีสมเด็จโตแก้ไขได้หมด
อืม
แม้แต่เอาเนี้ย แค่หลวงถ้าหลวงพ่อโอมสีลิงดำเนี่ยเออปู อะไรที่ลิงดำอ่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
พระคำข้าวของท่านเนี่ย อ่าแค่พระคำข้าวของท่านเนี่ยสามารถมาแขวนที่คออธิษฐานท่านวัน คนนั้นมีโชคมีลาภได้เห็นไหม
อืม
คุณแม่บุญเรือนก็มีอภิญญาขอได้ขอได้ทุกอย่าง
ครับ
นี่ไงมันมีมันมีอภิญญาของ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 อยู่ในตัวอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องจริงครับเรื่องจริง
ครับผม
แต่ถามว่าร่างทรงมีจริงไหมร่างทรงมีจริง
อืม
ร่างทรงก็เปรียบเสมือนอินเดียที่เขามีปู่มีพระศิวะมีอะไรพวกนั้นมีอันก็อันนี้ก็เปรียบเหมือนกันนี่คือคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าใครอ่ะเป็นใครมั่งที่ที่ทรงจริงกับทรงเทศ เห็นไหม
อืม
อันนี้หายากเห็นไหม
อ่ะ
อืม
ใครสนใจจะตั้งศาลเจ้าที่พระภูมิดูดวง ก็ลองติดต่อลุงณได้นะครับผม ส่วนจะเป็นอย่างไรใช้วิจารณญาณ
ไม่มีค่าครูนะ แล้วแต่
ครับ
ใช่ไม่มีค่าครูแล้วแต่ทำบุญ
อ๋อไม่ไม่ไม่เรียกนะ ไม่เรียกแล้วแต่ทำบุญนะ ครับผม
ไม่เรียกค่าครูเลยแล้วแต่ทำบุญแล้วไม่ขอวันเดือนปีเกิดใครด้วยชื่อนามสกุลก็ไม่ขอ
ครับ โอเค ลุงณบอกเบอร์โทรติดต่ออีกครั้งหนึ่งครับผม
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ห้า สามเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ ขอบคุณลุงณมากเลยนะครับ ที่มาให้ ประสบการณ์ความรู้
อย่าลืมอย่าลืมตวงน้ำอ่ะจะได้บอกจะได้บอก เอฟ ซี ได้
อ๋อครับผม เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ ต้องเตรียมอะไรนิดนึง ครับ ขอบคุณลุงณมากเลยครับผม เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ